สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องบีจะทำสลัดมันฝรั่งแบบของคนดอยช์เขากินนะคะ คนดอยช์คือใคร คนดอยคือดอยช์ก็คือเยอรมันนะคะเพื่อน ใส่ผงผงอันนี้ผงสลัดลงไปนะคะ น้ำสลัดก็เหมือนเดิมนะเพื่อนง่ายๆ เทลงไปบึ้ม ใส่น้ำตาลนิดหนึ่งนี่แค่นี้ ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่มักกี้ กะเอานะคะเพื่อนๆกะเอา นี่ เวลาทำสลัดมันฝรั่งนะเพื่อนใส่น้ำส้มอันนี้มันจะอร่อยนะคะ มันมีน้ำส้มหลายอย่างเนาะ เทลงไป เอาเปรี้ยวตามใจเรา อุ๊ยอุ๊ย ใส่น้ำเปล่านิดนึงนะคะ เท ชิมนะจ๊ะ อื้อหือ อร่อย ไม่ชอบเปรี้ยวๆ อืม แล้วเราก็ใส่พริกไทยนะเพื่อน หอมใหญ่ลงไป เทลงไปหอมใหญ่ เทน้ำสลัดลงไปบึ้ม คนนะจ๊ะ คนนะจ๊ะ น่ากินไหมเล่านะคะคนคนคนนะจ๊ะ ชิมนะคะเพื่อนทีเนี้ย อร่อยอ่ะ เทใส่จาน เทไปเลย มาสิ มาสิ สลัดมันฝรั่งบายน้องบีอร่อยและหน้าตาดีเหมือนคนทำ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจบีบีนะคะ ดูให้จบนะเพื่อนเนาะ แล้วก็ ดูไม่ได้ก็ปิดเสียงเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย